สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา
ทัวร์วิทยาลัยเทคนิคพิบูลมังสาหาร
สวัสดีครับ
ครับ ผมนายสรรินทร์ สำเภา
สวัสดีครับ ผมนายพงษ์สยาม สมุนแสง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวีณา มนุจา
สวัสดีครับ ผมนายวัชรพล ทองที่
สวัสดีครับ ผมนายพิพัฒน์ พุ่มจันทร์ครับ
วันนี้เราจะมานำเสนอรายวิชาทักษะการเขียนและการพูดภาษาไทยในงานอาชีพนะครับ
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคพิบูลมังสาหารค่ะ กับคำถามแรกนะคะ ผู้อำนวยการคิดเห็นอย่างไรกับความสำคัญของการบริหารจัดการสถานศึกษาในยุคดิจิทัลคะ
ในยุคนี้นะครับ ถือว่าเป็นยุคที่เป็นการเปลี่ยนแปลงสู่โลกใหม่ครับ การบริหารจัดการวิทยาลัยเทคนิคพิบูลมังสาหารเรามุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เท่าทันกับเทคโนโลยีครับ ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ใช้เทคโนโลยีในการเรียนการสอน เห็นว่าเรามีครุภัณฑ์ใหม่ๆนะครับ เพื่อให้ผู้เรียนได้สัมผัสและได้เรียนรู้จริงครับ
ค่ะ คำถามที่สอง ในกรณีที่วิทยาลัยมีปัญหาหรือมีความขัดแย้งภายในสถานการศึกษา ท่านจะจัดการอย่างไรคะ
เนื่องจากว่าองค์กรเราเป็นองค์กรใหญ่นะครับ สถานศึกษาของเราตอนนี้เป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่ มีนักศึกษาทั้งหมด 2,222 คนนะครับ ย่อมมีปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละจุด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราใช้สโลแกนของคำว่า PMTC Good Team คือการทำงานเป็นทีมนะครับ เราจะมีการประชุมชี้แจงสร้างความเข้าใจกับบุคลากร เป็นการบริหารแบบมีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็รับฟังความเห็นของผู้เรียนด้วยครับ
คำถามที่สามค่ะ ท่านมีวิธีการใดในการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับนักเรียนคะ
ก็อย่างที่ว่านะครับ การเรียนเพื่อการมีอาชีพ เราจะทำทุกทางนะครับ ให้ผู้เรียนเรียนไปแล้วมีงานทำ เพื่อที่ได้เลี้ยงดูตัวเองและเลี้ยงดูครอบครัวได้
ค่ะ สำหรับ ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ครับ วันนี้ผมจะพามาชมแผนกวิชาช่างกลโรงงานนะครับ ตามมาเลยครับ นี่คือห้องเรียนแรกของเรานะครับ มาดูครับ บรรยากาศการสอนคือดีมากนะครับ เราจะพามาดูรอบรอบแผนกช่างกลโรงงานนะครับ ใครสนใจเรียนมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมเครื่องกลึงของช่างกลโรงงานนะครับ
อะไร
นะครับนี่ คืออะไรครับรู้ไหม เครื่องกลึงนะครับ ในส่วนของเครื่องกลึงครับ เครื่องกลึงตัวนี้ มีอยู่สองแกน แกนอะไรครับ โอ้ยแกน X กับแกน Z ครับ แกน X กับแกน Z ยังไง ทุกคนเอามือขึ้นมาแบบนี้ครับ เอามือขึ้นมาแบบนี้ นิ้วโป้งนิ้วโป้งแบบนี้ครับนิ้วโป้งให้มันอยู่ขนานแบบนี้ โป้งก็คือแกน X แกน X
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
วันนี้ผมขอมาสัมภาษณ์คุณครูนะครับ
ครับ
เกี่ยวกับแผนกวิชาช่างกลโรงงาน ว่าคุณครูมีคำแนะนำอะไรให้น้องๆมาเรียนบ้างครับ
อ๋อสิ่งแรกเลยนะครับ ก็คือแผนกช่างกลโรงงานเราเนี่ยเป็น สาขาที่ขาดแคลนแรงงานในอุตสาหกรรมมากตอนนี้ก็คือ ช่างกลโรงงานเนี่ย จะต้อง มีทุกโรงงานนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยให้เดินหน้าไปได้ เพราะว่า เป็นตัวผลิตตั้งต้นอันดับแรกเลย ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนอะไรต่างๆ เช่น รถยนต์อะไรต่างๆที่เราเห็น ช่างกลโรงงานก็คือเป็นอันดับแรกที่ผลิตชิ้นส่วน พวกเหล็กพวกอะไรพวกชิ้นส่วนรถยนต์ทุกชิ้นส่วน ไม่ว่าจะเป็น ชิ้นส่วนรถยนต์พวกเหล็กกล่องที่เราสร้างบ้านทุกวันนี้ก็ล้วนแล้วมาจากช่างกลโรงงานผลิตโดยใช้กรรมวิธีการผลิตต่างๆ เป็นอันดับแรกนะครับ ก็ทำไมถึงอยากให้มาเรียนช่างกลโรงงานเพราะว่าที่แผนกช่างกลโรงงานเรานั้นมีวิทยาการที่เป็นระดับโลกเช่นหุ่นยนต์ robot ที่เป็นระบบแขนกลอัตโนมัติ ใช้หยิบจับสิ่งของได้แทนมือคนแทนที่เราต้องใช้แขนเราเนี่ยจับชิ้นงานไปวางจุดนั้นจุดนี้ตามโรงงานอะไรประมาณนี้แต่เราสามารถใช้ ความรู้ที่เราเรียนมาควบคุม robot โดยการเขียนโปรแกรมให้ robot ทั้ง6แกนเนี่ยมันทำงานได้นะครับแล้วก็สั่งการให้มันเนี่ยหยิบจับชิ้นงานไปวางจุดนั้นจุดนี้แทน แรงคนได้ก็คือเครื่องทุ่นแรงก็คือเครื่องจักรก็คือระบบแขนกลอัตโนมัติแล้วก็เรายังมีเครื่อง CNC เป็นเครื่อง milling นะครับที่ สามารถผลิตชิ้นงานแทนมนุษย์เราได้วันละประมาณ 4,000 ถึง 5,000 ชิ้นได้นะครับก็ จะสอนให้ในส่วนนี้ก็คือเครื่องจักร CNC เนี่ยก็จะผลิตชิ้นส่วนต่างๆได้สากกระเบือยันเรือรบไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนพวกรถยนต์ชิ้นส่วนยานอวกาศอะไรต่างๆก็มาจากเริ่มต้นมาจากเครื่อง CNC ก่อนที่จะให้ช่างยนต์หรือช่างอะไรต่างๆไปประกอบเป็นรูปเป็นร่างก็ต้องมาจากช่างกลโรงงานเพราะฉะนั้นช่างกลโรงงานเป็นสาขาที่ขาดแคลนมาเรียนไม่มีตกงาน 1,000,000% ครับ
ครับผมขออนุญาตถามถึงการศึกษาคุณนะครับจบจากที่ไหนถึงได้มาสอนที่นี่ครับ
ขอบคุณครับ ก่อนที่ผมที่จะได้มา สอนที่วิทยาลัยเทคนิคพิบูลคุณครูนั้นก็ได้มาเรียนที่นี่แหละแผนกช่างกลโรงงานครับเป็นเรียนตอนเรียนปวชก็สาขาวิชาช่างกลโรงงานสาขางานก็เป็นเครื่องมือกลนะครับเรียนปวช1ปวช2ปวช3หลังจากที่จบปวช3แล้วปุ๊บระดับ ครูก็ได้ศึกษาต่อระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปวสสาขาวิชาช่างกลโรงงานเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนแค่สาขาเป็นสาขาการเทคนิคการผลิตนะครับครูก็เรียนที่นี่2ปีแล้วก็ฝึกงาน1ปีที่บริษัทโฮซิอิเบกแล้วก็กลับมาที่วิทยาลัยเทคนิคพิบูลแล้วก็มารับวุฒิก็ไปศึกษาต่อที่ราชมงคลอีสานสุรินทร์นะครับเป็น สาขา เทคโนโลยีเครื่องกลนะครับเป็นหลักสูตรอุตสาหกรรมศาสตร์บัณฑิตนะครับเรียนหลักสูตรต่อเนื่อง2ปีนะครับแล้วก็ได้กลับมารับราชการเป็นครูนะครับที่วิทยาลัยเทคนิคพิบูลมังสาหารครับ
วันนี้ขอขอบคุณคุณครูครับที่ให้คำแนะนำดีๆกับน้องๆที่จะเข้ามาเรียนครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกผมนักศึกษาวิชาแผนกช่างกลโรงงานวันนี้จะมาสัมภาษณ์คุณครูแผนกช่างกลโรงงานครับว่าจบการศึกษามาจากที่ไหนถึงได้มาเป็นครูที่นี่ครับ
สวัสดีครับ ผมนะครับครูภัสกรลาหะเอกลินนะครับปัจจุบันเป็นครูประจำแผนกวิชาช่างกลโรงงานนะครับก็สอนวิชาในเชิงทฤษฎีนะครับในเชิงการคำนวณนะครับส่วนตัวนะครับจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับในคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ สาขาวิชาเอกวิศวกรรมเครื่องกลนะครับก็ย้อนเป็นครูที่วิทยาลัยเทคนิคพิบูลมังสาหารมาจำนวนทั้งสิ้น4ปีนะครับก็ เทอมนี้นะครับ2/2567นะครับ ก็สอนทั้งหมด 9 รายวิชานะครับ แผนกของเรานะครับก็กำลังขยับขยายนะครับในการ มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยขึ้นนะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีการลงเครื่อง CNC ใหญ่แล้วนะครับ ที่จะตอบโจทย์ต่อตลาดแรงงานนะครับ ให้กับนักศึกษาที่เข้ามาศึกษาต่อในคณะ ในแผนกวิชาช่างกลโรงงานนะครับ เพื่อที่จะนำไปต่อยอดในการทำงานในอนาคตนะครับ นี่ก็เป็นรุ่นน้องนะครับแนะนำตัวนะครับ
ผมชื่อนายณัฐวุฒิสายแก้วชั้นปีที่2ครับ
คนหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับผม ชื่อพรวงศ์สิงห์พันธ์ชั้นปีที่2ครับ
แล้วคุณครูพัศกรคิดยังไงกับเด็กน้องๆที่จะมาเรียนช่างกลโรงงานครับ
นะครับ ส่วนอนาคตนะครับของช่างกลโรงงานนะครับ ยังเป็นที่เปิดกว้างนะครับ แล้วก็ มีความต้องการในตลาดแรงงานสูงนะครับ ด้วยที่ประเทศไทยของเรานะครับ มี วัฒนธรรมในการทำงานนะครับ ในเชิงอุตสาหกรรมเป็นอย่างสูงนะครับ และนโยบายรัฐบาลที่ตอบโจทย์ แล้วก็ลงทุนเกี่ยวกับโรงงานนะครับ มี วิทยาลัยในแผนกนะครับ ก็มีทาง connection กับโรงงานนะครับ ซึ่งจะตอบโจทย์กับน้องๆที่มาศึกษาต่อนะครับ ในการออกไปสู่ตลาดแรงงาน แล้วก็เรียนจบมีงานทำและมีเงินให้ครอบครัวครับ ขอบคุณมากครับผม
ครับพวกผมขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์คุณครูแผนกช่างกลโรงงานครับว่าคุณครูสอนเกี่ยวกับวิชาอะไรบ้างครับ
วันนี้คุณครูสอนเกี่ยวกับวิชางานหล่อโลหะนะคะ
ครับผม
ของนักเรียนนักศึกษาประจำชั้นปีที่2 2 2นะในวิชานี้ก็จะเรียนเกี่ยวกับการหล่อโลหะต่างๆ วัสดุต่างๆ แล้วก็คุณสมบัติของ น้ำหล่ออะไรอย่างนี้ของโลหะประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ แล้วคุณครูมาสอนที่นี่กี่ปีแล้วครับผม
ครูสอนที่นี่มาประมาณ3 ปีกว่าแล้ว
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วอยากแนะนำน้องๆที่จะมาเข้าใหม่ไหมครับ
ก็อยากแนะนำนะคะเพราะว่า ช่างกลโรงงานก็เป็นอีกหนึ่งสาขาที่น่าสนใจนะคะในการเรียนต่อในทางด้านสายอาชีพเนาะก็จะประมาณว่า ถ้าเรียนสายอาชีพมันก็จะมีงานทำ ทุกสมมติว่าเวลาเราเข้าโรงงานนี่นั่นก็จะมีอาชีพติดตัวนะคะช่างกลโรงงานก็สามารถไปได้หลายทางอย่างเช่นเดียวกันเนาะ สามารถเข้าโรงงานได้เป็นช่างเขียนแบบได้เป็น ช่างซ่อมบำรุงในโรงงานได้ประมาณนี้
แล้วคุณครูสอนการเขียนแบบออกแบบนักเรียนยังไงบ้างครับ
อ๋อ ในทักษะของการเขียนแบบใช่ไหมคะโปรแกรมเขียนแบบที่ครูใช้ก็จะมีอยู่3โปรแกรมเนาะโปรแกรมที่1ก็จะเป็นโปรแกรม
ครับ
AutoCAD โปรแกรมที่2ก็จะเป็นโปรแกรม SolidWorks โปรแกรมที่3ก็จะเป็น Inventor ค่ะที่ใช้ในงานเขียนแบบการออกแบบดีไซน์ต่างๆของชิ้นงานของเครื่องจักรกล
ครับผม แล้วคุณครูจบการศึกษามาจากที่ไหนครับ
อ๋อคุณครูจบมาจากมหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นค่ะสาขาครุศาสตร์อุตสาหกรรมอุตสาหการใช่ ก็จะเรียนเกี่ยวกับช่างกลโรงงานนี่แหละ เกี่ยวกับเครื่องกลแขนกลต่างๆ คุณครูก็จะเรียนพื้นฐานทุกอย่างของรายวิชาในสาขาช่างกลโรงงานเนาะอุตสาหการก็คือเรียนทุกอย่างตั้งแต่ไฟฟ้า ช่างเชื่อม ช่างยนต์ เครื่องกล CNC เขียนแบบอะไรเงี้ยค่ะก็จะเรียนโดยรวม แต่ว่ารายวิชาที่คุณครูถนัดก็จะเป็นเขียนแบบคอมพิวเตอร์ ใช่ เนี่ยน้องเขาเหมือนน้องเขาไปแข่งขันมาก็ได้รับรางวัลมานะคะ ประมาณนี้
ครับผมขอจบการสัมภาษณ์คุณครูเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมแผนกช่างเชื่อมนะครับ มาดูเลยครับ ตามมาครับ ผมจะพามาดูการเรียนของช่างเชื่อมโลหะนะครับตามมาเลยครับ นี่คือบรรยากาศการเรียนของช่างเชื่อมนะครับ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมานำเสนอ วิชาแผนกวิชาการบัญชี
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำแผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์กันนะครับ
ครับวันนี้มาแนะนำแผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลังครับ มาเลยครับ
นี่
ครับวันนี้ผมจะมารีวิวแผนกช่างยนต์ครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำแผนกวิชาโยธาครับ ผสมครับ